มันจะมีเด็กที่หาตัวเองไม่เจอหนูเกิดมาทำไมพี่ก็ไม่รู้ลูกไม่มีใครรู้หรอกปัญหาคลาสสิกมาก ปัญหาคือเกิดมาแล้วปัญหาต่อจากนี้คืออยู่ยังไงทำอะไรให้มันเติมเต็มชีวิตตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่น
จบนิเทศจุฬาได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
ได้เกียรตินิยมอันดับสอง
โอ้โห ทั้งทั้งที่ทำกิจกรรมอะไรมากมาย แต่ทำไมเกรดยังดีอยู่เลย
มากมาย สู้ตายปอสู้ตายเรื่องเรียนปอเชื่อว่ามันเป็นหนึ่งความรับผิดชอบ
ไอการที่ได้ไปลองเล่นละครเวทีนี่มันทำให้ปอรู้สึกติดใจแล้วถึงขนาดคิดว่ามันอาจจะเป็นอาชีพในอนาคตไหมฮะ
ตอนนั้นไม่ไม่รู้เรื่องอาชีพเลย
ไม่เลยเหรอ
รู้แต่ว่ามันเหมือนปลดปล่อยมันเหมือนเราได้หลุด ไปอีกโลกหนึ่ง
เรื่องแรกที่เล่นนี่เล่นเรื่องอะไร
ตอนนั้นไปอยู่ปีสี่แล้วละครเวทีคณะที่เล่นคือลำซิ่งซิงเกอร์มีปอมีฝนโมโนโทนมีเต๋อฉันทวิทย์
อ่า อ่าฮะ
มีก้อยรัชวิน
ครับ
มีมารดามดมีหูคนเล่นเต็มมาตอนนั้นนะคะ
อืม
ก็เป็นละครเวทีซึ่งพลิกชีวิตเลยทำให้เข้าวงการบันเทิงว่าพี่ศิลป์
อืม
ยงยุทธทองกองทุนแล้วก็ครูเงาะ
ครับ
ไปดูแล้วรู้สึกว่าเอาคนนี้มา cast
อือฮึ
ก็เลยไล่ยาวเข้าวงการมาเลย
คือพอเล่นละครเวทีเสร็จคุณยงยุทธทองกองทุนติดต่อเลย
พี่ศิลป์ใช่ค่ะตอนนั้นเขาจะทำเรื่องแจ๋วมันมีตัวละครตัวหนึ่งซึ่งไม่ต้องมีก็ได้
อ่าฮะ
คือจิ๋มดำ
ครับ
แล้วก็ต้องหาคนที่แน่นอนต้องดำในจุดๆนี้ปอดำที่สุดในเวทีดำที่สุดในจุฬานาทีนั้นก็รู้สึกว่าต้องเป็นปอมา
อ่า
cast แหละก็เลยมา
ฮะ ยังจำได้ไหมฮะนาทีแรกที่พี่สินก็มาติดต่อนี่รู้สึกไง
โดนบังคับเหอะตอนนั้นคือปอสอบได้แอร์แล้วใช้คำว่าสอบมันมีเวลาประมาณเดือนหนึ่งก่อนไป
อืม อืม
พี่ง้อกับพี่ศิลป์บอกว่าแกมาเล่นแป๊บเดียวไม่มีอะไรหรอกมาแป๊บเดียวเลยก็ก็ได้แค่นั้นเองแค่รู้สึกว่ามันคั่นเวลาก่อนจะไป train ก็เลยกลายเป็นไม่คั่นคั่นยาวมาแปดปีแล้ว
อ่าอ่า อืม ครับ ตกลงคือยังไม่เคยขึ้นบินเลย
ยังไม่เคยขึ้นบิน
ฮะฮะ
ซึ่งบางทีตอนนี้คิดย้อนกลับไปก็ก็อยากเป็นแอร์มาก
อ่า
ค่ะแต่มันมาทางนี้แล้วก็ต้องสุด
แล้วบทจิ๋มดำในเรื่องแจ๋วก็เป็นบท แจ้งเกิดของโอปอเลยนะฮะอ่าฮะ
ค่ะซึ่งจริงๆบทนี้อีตัวนี้ตายไปคนดูก็ไม่รู้สึกไม่มีผลต่อเส้นเรื่องแบบ แต่คนชอบเพราะอะไรไม่รู้ตอนนั้น feedback ก็โอเคแต่ก็ยังไม่ไม่มากเท่าไหร่แต่รู้ว่าเดี๋ยว
อืมอืมอืม
พี เอส คมกฤษเขาจะมีโปรเจกต์หนังอีกนานไหมอะ พี เอส พี เอส บอกว่าประมาณสักปีปีหนึ่งรอได้ไหมก็รอก็ได้
ครับ
ก็เลยไปเป็น casting อยู่ จี ที เอช
อืมอืม
ก็ได้ทำเบื้องหลังอีกประมาณปีกว่า
จนกระทั่งได้มาเล่นเรื่องเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทค่ะ
โอ้โหทีนี้นี่
มันเรื่องนี้ไม่ยากสำหรับปอตรงที่บทที่ปอเล่นเป็นพยาบาลแม่ปอเป็นพยาบาล
อืม อืม
และมีบุคลิกคล้ายนั้นเลยพอปอแต่งชุดพยาบาลแล้วพ่อตกใจมาก แขนขาหน้าผมไทยทอยทุกอย่างคือแม่
อืม
แล้วพอหัวเราะมาปอเอา reference การหัวเราะเลยดึงมาจากแม่หมด พออ่านบทปุ๊บบทพี่แตนมันเป็นกระดาษ เอ สี่ ที่มี wording อีบ้านี่ไม่กี่บรรทัด ซึ่ง wording เว่นเวอร์มากอินต้องการอะไรอีนี่ต้องการอะไร ชมตัวเองทุกลายเลยอะ
ฮะ
ปอก็ต้องมานั่งทำการบ้าน พอทำการบ้านไปทุกครั้งกับตัวละครไหนปอจะอิน
อืม
เข้าไปเลย เช่นอีพี่แตนมันชมตัวเองได้มันต้องมีปม
อืม
พ่อแม่มันเลี้ยงมายังไง มันชอบสีอะไร มันกินอะไร มันอะไรเงี้ย
ไปคิด background
ไปคิด background แล้วตัวละครมันจะซึมมากับปอ
นะครับ
แล้วมันแบบมีความสุขที่จะทำให้ตัวละครเนี้ย มีมิติออกมาให้คนเห็น
อืมอืม
ให้คนเข้าใจ ให้คนรับรู้
อืม อืม
มันเลยมี passion มาก ๆ กับการแสดง
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ปอประสบความสำเร็จมากๆเลยนะฮะ
หนังดังมากค่ะตอนนั้น
ใช่ฮะวิธีคิดยังไงที่ที่ทำให้ปอคิดว่าแม้มันจะเป็นบทเล็กๆแต่ฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้นมาให้ได้
คืออย่างหนึ่งเราต้องไม่ดูถูกว่ามันเล็กเพราะรู้สึกว่าเรารู้ว่าบทเนี้ย มันเท่านี้มันมีเหตุและผลที่ทำให้เรื่องสมบูรณ์ เราคือส่วนหนึ่ง จิ๊กซอว์เล็ก ๆ ที่จะทำให้ภาพรวมทั้งหมดสมบูรณ์
อืม
คุณต้องพอใจ ถ้าคุณไม่รู้สึกพอใจแล้วคุณฉันต้องฉันอ่าชีวิตคุณก็จะฉันต้องฉันต้องอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม อืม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 
เรารู้สึกว่าทุกคนที่ได้รับบทไหนก็ตามทำหน้าที่อะไรก็ตาม จริง ๆ แล้วมันสำคัญ
ถึงงานสำคัญอันหนึ่งซึ่งโอ้โหวันนี้ปอทำเยอะมากก็คืองานพิธีกรอยากรู้ว่ามันใช้ทักษะต่างกันไหมฮะแต่ละงานเนี่ย
ค่ะ พิธีกร ทักษะต่างค่ะพี่โหน่งแบบการแสดงเราเป็นคนอื่น
นะฮะ ครับ
ไปเลย แต่พิธีกรเราต้องเป็นตัวเอง ตอนเป็นพิธีกรแรกๆปอก็เป็นค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะอย่างเงี้ยแต่จริง
มีภาพจำมา
มีภาพจำมา ซึ่งจริง ๆ แล้วเวลาเราพูดเราคุยมันควรจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวผ่านตัวเอง
ครับ
ก็ต้องใช้ทักษะเยอะมากค่ะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม อืม
หรืออะไรก็ตาม อันนี้ปอได้มาจากการทำพิธีกรอีเวนต์
ความทะเยอทะยานสูงสุดของโอปอเกี่ยวกับวงการบันเทิงนี่คืออะไรฮะ
ปออยากทำเบื้องหลัง ปออยากมีรายการของปอเอง ที่ปอได้เป็นพิธีกรในแบบที่ปอเป็น แต่บริษัทปอจะเป็นคนทำ
วันก่อนเห็นทวิตชื่อบริษัทเอ๊ะชื่ออะไรนะบริษัทชื่อเก๋มาก
นางแมวป่าค่ะพี่หนุ่ม
นางแมวป่าบริษัทนางแมวป่าทำอะไรบ้างครับ
คือนางแมวป่าเป็นบริษัทที่รวมกับเพื่อนนิเทศตั้งขึ้นมาเพื่อทำเป็น
ครับ
production ค่ะ
นะฮะ
เปิดมาได้ปีหนึ่งละ
อ่าฮะ
ตอบสนองความต้องการล้วนๆทำรายการ
ครับ
สานฝันตัวเองไปทีละนิดทีละนิด
สมมติมองตัวเองตอนอายุสักห้าสิบคิดว่าโอปอล์ปาณิสรากำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน
คิดมาตลอดแล้วต้องให้ได้ คือไม่ว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนต้องไม่ยอมแก่นะ คือยังไงผมต้องเป๊ะและเล็บต้องเล็บต้องดีอ่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ปอจะไม่ยอมให้อายุมาก่อนความสนุก เพราะทุกวันนี้ปอสนุกกับชีวิตมาก
เรารู้จักกันมานานนะโอปอล์แต่การพูดคุยวันนี้ทำให้ผมได้รู้จักอีกหลายเรื่องของโอปอล์ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะพี่โหน่งขอบคุณค่ะ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อสอนว่าอย่าดีใจอย่าเสียใจคนเขาชอบเดี๋ยวเขาก็เกลียด ถ้าเราดีใจเมื่อคนชมวันหนึ่งเมื่อคนด่าเราก็ต้องเสียใจเราเฉยๆไหมอ่ะเราไม่ควรเอาเราไปผูกกับใคร
เป็นยังไงบ้างฮะชีวิตของโอปอล์ปาณิสราสนุกสนานมากมายเลยใช่ไหมฮะสำหรับผมแล้วสิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษในตัวโอปอล์ก็คือการเป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ และก็ความรู้สึกสู้ตายกับทุกสิ่งที่เธอทำ ซึ่งผมคิดว่านั่นอาจจะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงอย่างมากจนถึงทุกวันนี้ชีวิตของโอปอล์น่าจะเป็นแนวทางและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับว่าถ้าเรามีความมั่นใจก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ใช่ไหมฮะ